สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนมาทำแกงเห็ดกันนะคะ นี่เห็ดของเราที่เห็ดที่เราจะเอามาแกงในวันนี้นะคะ ทุกคน นี่อันนี้เป็นเห็ดตับเต่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดโคนนะคะ ที่ยังเอ่ยที่ไม่ได้ลากมา อันนี้ก็เป็นเห็ดโคนที่บานแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเราจะเอามาทำแกงอะไร ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหั่นเห็ดเป็นชิ้นๆนะคะทุกคน มาหั่นหรือมาตัดนะคะ เห็ดอันนี้มันลื่นมากทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคน แล้วก็จะเอามาตัดเหมือนกับเห็ดที่ตัดก่อนหน้านั้นเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาตำตะไคร้พริกแล้วก็เกลือ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกเกลือที่เราตำเมื่อกี้ลงหม้อเลยนะคะ นี่น้ำเดือดปุดๆเลยค่ะทุกคน รอสักพักเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ
常常苦外楼干了，你他还吃用了不老不说。
เราก็คนๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะ เราจะใส่ปลาร้าลงไปด้วย เพื่อกลิ่น อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหม มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มากินข้าวเย็นด้วยกัน